สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามที่ว่าทำไม ทำไม และก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับคำถามวันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับความอ้วนและโรคเบาหวานนะครับคำถามก็คือทำไมคนที่อ้วนจึงมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน ทีนี้ก่อนจะไปถึงจุดนั้นก็จะให้รู้จักกับฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อ Insulin ซึ่งสร้างมาจากตับอ่อน นะครับ ฮอร์โมน Insulin เนี่ยมีหน้าที่รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้ อยู่ในระดับที่ปกติไม่สูง เกินไปจนเป็นโรคเบาหวาน และไม่ต่ำเกินไปจนกระทั่งเป็นลมเพราะขาดน้ำตาลนะครับ ทีนี้ในคนปกติ สมมุติว่าเรากินอาหารเข้าไป ระดับน้ำตาลขึ้นไป 180 ตับอ่อนก็จะปล่อยฮอร์โมน Insulin ออกมาลดระดับน้ำตาลให้ลงมาสู่ระดับปกตินะครับ แต่ในคนที่อ้วน เซลล์ไขมันของคนที่อ้วน ไม่ว่าจะอ้วนแบบอ้วนทั้งตัวหรืออ้วน แบบลงพุงแขนขาไม่อ้วนแต่พุงใหญ่ ก็จะมี ปฏิกิริยาเหมือนกัน คือเซลล์ไขมัน จะ สร้างสาร Adiponectin ลดลง การที่สาร Adiponectin ลดลงเนี่ยทำให้ฮอร์โมน Insulin ออกฤทธิ์กับเนื้อเยื่อไม่ดีเท่าในคนปกติ นั่นหมายความว่าเมื่อกินอาหารเข้าไป น้ำตาลขึ้นไป 180 Insulin ออกมาเท่านี้เท่าเดิมเนี่ยไม่สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาสู่ระดับปกติได้ ตับอ่อนก็จะพยายามชดเชยโดยการสร้างฮอร์โมน Insulin เพิ่มขึ้น ซึ่ง เมื่อคนอ้วนอยู่ในระยะเนี้ย ไปเจาะเลือดดูน้ำตาลในเลือดก็จะยังไม่สูง เพราะฮอร์โมน Insulin สามารถเพิ่มปริมาณ สร้างชดเชยออกมาได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตับอ่อนไม่สามารถ สร้างปล่อยฮอร์โมน Insulin ออกมาให้เพียงพอกับการที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดสู่ระดับปกติ เมื่อไปเจาะเลือดก็จะพบว่าเป็นเบาหวานนะครับ ดังนั้น ถึงอ้วนอยู่ไปเจาะเลือด ยังไม่เป็นเบาหวานก็อย่าวางใจ เพราะในอนาคตถ้ายังอ้วนอยู่หรืออ้วนเพิ่มขึ้น ยังมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้ และเมื่อเป็นแล้วการรักษาจะยุ่งยาก มากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นถ้ากำลังอ้วนอยู่ให้พยายามหาวิธีลดน้ำหนักนะครับ ให้กลับลงมาสู่ระดับปกติ หรือให้ลดลงเรื่อยๆ โอกาสที่จะเป็นเบาหวานก็จะลดลงตามครับ วันนี้ก็จบการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนและ ความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเรา แล้วพบกันโอกาสต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไม่เม่นไม่ไลค์ไม่ไลน์ไม่เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ไม่รัก ไม่เม่นไม่ไลค์ไม่ไลน์ไม่เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ไม่สนใจ ก็งานมันยุ่งนี่นาไม่ใช่ไม่รัก ก็เลยไม่ได้เล่นไลน์ไม่ใช่ไม่รัก ก็งานมันยุ่งจริงๆ ไม่เม่นไม่ไลค์ไม่ไลน์ไม่เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ไม่รัก ไม่เม่นไม่ไลค์ไม่ไลน์ไม่เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ไม่สนใจ ก็งานมันเยอะจนจุกเลยไม่ได้เฟซบุ๊ก ก็งานมันช่างวุ่นวายก็เลยไม่เข้าไลน์ ก็งานมันยุ่งจริงๆ ไม่เม่นไม่ไลค์ไม่ไลน์ไม่เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ไม่รัก ไม่เม่นไม่ไลค์ไม่ไลน์ไม่เฟซบุ๊ก ไม่ใช่ไม่สนใจ